จนถึงปัจจุบัน ที่เหลือเชื่อไปกว่านั้นช่างทอดั้งเดิมจะสร้างสรรค์ลวดลายจากจินตนาการในระหว่างการฟังธรรม และนำมาถักทอให้เป็นลวดลายขึ้นเช่นรูปสัตว์ป่าหิมพานต์นานาชนิด
ผ้าถ้าอู้ถึงผ้าแม่แจ่มเนี่ย ปี้ว่าเอกลักษณ์และความเป็นตัวตนของมันเนี่ยก็คืออยู่ที่นอกจากจะเป็นรูปแบบแล้วก็เป็นสีสันของมัน อย่างเช่นว่าเชิงผ้าซิ่นเนี่ยจะเป็นสีแดง ตัวที่จกเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ด้ายสีเหลืองนะคะฝ้ายสีเหลืองแล้วก็ ตัวนี่ก็นิยมใช้สีต่างๆที่เป็นสีค่อนข้างฉูดฉาดแล้วก็ตัดกันแม่สีทั้งหลายที่มารวมกันอยู่แล้วก็ตัดกันเนี่ยแต่ว่าเมื่อดูออกมาปุ๊บเนี่ย คนดูเนี่ยที่ที่คนดูจะรับรู้ได้ก็คือความรู้สึกที่นึกถึง ความเป็นชนบท นะคะแล้วก็แต่ว่าในขณะเดียวกันเมื่อดูรวมออกมาแล้ว กลับเป็นอย่างที่ลงตัวแล้วก็สวยงามค่ะ
ดังนั้นผ้าซิ่นตีนจกจึงไม่ใช่เป็นเพียงผืนผ้าที่ทอขึ้นเพื่อสวมใส่ให้สวยงามเท่านั้น หากแต่เป็นสิ่งพิเศษที่ผูกพันกับผู้หญิงแม่แจ่มทั้งชีวิต ซึ่งยืนยันด้วยภาพผู้หญิงนุ่งผ้าซิ่นตีนจกกล้าวมวยสูงปักปิ่นหรือเสียบดอกไม้บูชาประดับหัว ที่สะท้อนถึงความเชื่อเรื่องขวัญของคนในกลุ่มชาติตระกูลไตลาวที่ว่ามนุษย์มีขวัญอยู่ สามสิบสอง ขวัญ การประดับดอกไม้จึงเป็นการบูชาขวัญบนกระหม่อมเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวจึงถือได้ว่าวัฒนธรรมไว้ผมยาวของแม่หญิงล้านนาได้สร้างงานศิลปะชั้นสูงตกทอดมาสู่คนยุคหลัง ความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแต่นั่นคือการกลับไปยังที่ที่เราเคยอยู่ คำพูดนี้หมายความว่าอย่างไร ทำไมผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่มถึงมีบทบาทสำคัญกับชีวิตของสตรีแม่แจ่มทุกคนเช่นนี้ ในสมัยโบราณผู้หญิงแม่แจ่มนิยมทอผ้าเพื่อใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มของตนเอง ด้วยเหตุนี้การทอผ้าตีนจกจึงเปรียบเสมือนการบ่งบอกลักษณะตัวตนของผู้หญิงแม่แจ่มที่แท้จริง เพราะกว่าจะทอผ้าตีนจกแต่ละผืนต้องใช้สมาธิ ความเพียรพยายามในการสร้างสรรค์ลวดลายสอดแทรกสีฝ้ายให้ผสมกลมกลืนกัน ดังนั้นทุกๆเส้นใยฝ้ายที่สอดประสานคือการสร้างจินตนาการให้เกิดลวดลายบนผืนผ้า ฉะนั้นผืนผ้าแต่ละผืนจึงแตกต่างกัน เพราะผืนผ้าคืออารมณ์ความรู้สึกที่แฝงด้วยจิตวิญญาณของผู้ทอ จึงทำให้ผ้าสิ้นตีนจกเป็นผ้าชิ้นสำคัญที่สร้างความมั่นใจและความภาคภูมิใจให้กับสตรีแม่แจ่มทุกคน นอกเหนือจากนี้ผ้าสิ้นตีนจกแม่แจ่มยังมีบทบาทสำคัญกับชีวิตของสตรีแม่แจ่มทุกคนนับตั้งแต่เกิดจนถึงตาย ดังคำโบราณที่กล่าวว่า ต้องนุ่งสิ้นตีนจกยามตัวเองละสังขาร เมื่อเกิดชาติหน้าจะได้มีตีนจกไว้นุ่ง และด้วยเหตุผลนี้ผู้หญิงแม่แจ่มทุกคนจึงต้องมีสิ้นตีนจกไว้อย่างน้อยคนละหนึ่งผืนเพื่อใช้สวมใส่ไปทำบุญและร่วมในพิธีสำคัญทางพุทธศาสนา ดังนั้นผู้หญิงแม่แจ่มทุกคนจะรักและหวงแหนพร้อมทั้งเก็บรักษาสิ้นตีนจกเอาไว้สำหรับตานหรือให้ลูกหลานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เมื่อตนสิ้นอายุขัยไปแล้ว เพราะเชื่อว่าครัวตานหรือสิ่งของเครื่องใช้ที่ถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์ที่จะได้ส่งไปให้แก่ผู้ตาย ได้มีสิ้นตีนจกใช้ในอีกภพหนึ่ง ประเพณีความเชื่อเช่นนี้ยังคงยึดมั่นและปฏิบัติกันในกลุ่มผู้หญิงแม่แจ่มจนถึงทุกวันนี้ เพราะผู้หญิงแม่แจ่มดั้งเดิมเชื่อว่าการทอผ้าสิ้นตีนจกเปรียบเหมือนการดำเนินตามรอยพระพุทธเจ้าที่ได้สั่งสมบารมีจนบรรลุพระบรมโพธิสมภารซึ่งหมายถึงว่าการเริ่มทอผืนผ้าขาวเมื่อผ่านการฝึกฝนวันละเล็กละน้อยที่เปรียบได้กับการเดินทางข้ามจักรวาลข้ามขุนเขาข้ามมหานาทีจนถึงหงส์ดำและสู่หางสะเปา ทั้งหมดนี้จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งพระโพธิญาณเจ้าของผู้ถักทอที่ยินดีถวายทานผ้าของตนให้กับผู้ล่วงลับ และผู้หญิงแม่แจ่มจะเตรียมซิ่นตีนจกไว้นุ่งหลังจากการตาย เพื่อให้ดวงวิญญาณได้ไปสักการะพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์
ความคิดความเชื่อ ในในยุคหนึ่งที่เขาผูกพันกับเรื่องศาสนา นะคะเพราะนั้นในลวดลายองค์ประกอบของตีนจกมันก็จะมีลวดลายที่เป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาด้วยนะคะแล้วก็เป็นเอ่อเป็นลักษณะของวิถีการนำไปใช้ด้วยเพราะว่าถึงทุกวันนี้ตีนจกที่มันตีนจกแม่แจ่มที่มันยังดำรงอยู่ได้เนี่ยเพราะว่าเขาเอาไปใช้ในงานบุญนะคะเขาไปใช้นุ่งให้ผู้ตายเพื่อที่จะเตรียมตัว ไป ไปสู่ภพหน้านะคะขึ้นสวรรค์ไปไหว้พระธาตุเกศแก้วจุฬามณี
เพราะการสืบทอดการทอผ้าของคนในอดีตมักเกิดจากแรงบันดาลใจในการทอผ้าเพื่อไว้ใช้ในครัวเรือน ซึ่งแสดงออกถึงการมีวุฒิภาวะที่เหมาะสมกับการดูแลตนเองและครอบครัว ที่มากไปกว่านั้นคือการแสดงถึงความกตัญญูต่อบุพการี นับตั้งแต่วัยเด็กที่เริ่มฝึกหัดเรียนรู้จากคนในครอบครัว สู่วัยสาวที่เรียนรู้วิธีการทอผ้าซิ่นตีนจกอย่างลึกซึ้ง จวบจนกระทั่งถึงวัยชรา และถึงวันที่ชีวิตต้องลาจากโลกนี้ไป พวกเขาเหล่านี้ก็ยังดำรงวิถีแห่งการทอผ้าอยู่เสมอ
ผ้าตีนจกแม่แจ่มจะมีความยากง่ายขึ้นอยู่แต่ละลายนะเจ้าของของในแต่ละลายก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวมันเอง คือบางลาย มันมันอู้ถึงว่ายากง่ายอะเจ้าบ่มีผ้าตีนจกผืนไหนที่ที่ต่อยากแล้วก็ต่อง่ายเจ้าเพราะแต่ละลายเปิ้นก็จะมีเอกลักษณ์เป็นตัวของเปิ้นเองอะเจ้า เราแล้วแต่ความงดงามที่เราจะดูแล้วกันว่าเราจะใส่ฝ้ายหลากสีก่อหรือว่าจะต่อ ต่อให้มันมันบ่หลากหลายสีกายอะเจ้ามัน แล้วแต่ลวดลายของมันนะเจ้าจะตอบบ่ได้ว่าอันไหนยากอันไหนง่ายอะเจ้า
อะไรที่ทำให้ผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่มดำรงอยู่จนถึงทุกวันนี้ เด็กผู้หญิงต้องฝึกหัดการทอผ้า ส่วนเด็กผู้ชายต้องดูแลต้นฝ้ายเพื่อเป็นเส้นใยฝ้ายธรรมชาติต่อไป ดังนั้นห้องเรียนทอผ้าในท้องถิ่นจึงได้เริ่มต้นขึ้น ที่นี่โรงเรียนบ้านป่าแดดและโรงเรียนบ้านทับ ได้ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมการทอผ้าซิ่นตีนจก ด้วยการบรรจุไว้ในหลักสูตรการเรียนการสอน ทั้งนี้เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องผ้า ซึ่งเป็นหนึ่งในบริบทสำคัญของชุมชนแม่แจ่ม ด้วยการปูพื้นฐานงานทอให้กับเด็กจากเทคนิคที่ง่ายและเพิ่มระดับความยากด้วยการจกตีนซิ่น
เจ้า ฮื้อเขาฮู้ว่าสิ่งที่เฮา เฮาเฮียน เฮาสอน เฮาฮู้ ณ วันนี้เนี่ย มันคือมรดกของบรรพบุรุษของเฮา ฮื้อเอาติดตัวไว้เป็นภูมิปัญญา ให้เกิดความภาคภูมิใจในศิลปะวัฒนธรรมหัตถกรรมท้องถิ่นของบ้านเฮา เอาไปอวดคนอื่น อวดบ้านอื่น คนอื่นได้เจ้า เป็นเอกลักษณ์ของตัวเฮา เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวเจ้า ให้เกิดความภาคภูมิใจในผลงานในชิ้นงานนี้เจ้า
แรกเริ่มเด็กๆจะต้องหัดทอผ้าให้มีความชำนาญก่อน จากนั้นจึงเริ่มฝึกการทอหน้าหมอน โดยเริ่มจากลายง่ายที่เป็นลวดลายรูปสัตว์ เช่นช้าง ม้า ไก่ และผีเสื้อ เมื่อเด็กมีความเชี่ยวชาญในการทอและจกมากขึ้นแล้ว ครูจะพัฒนาให้เป็นลายที่ยากขึ้น พร้อมทั้งฝึกการจกตีนซิ่นต่อไป การสืบทอดและการเรียนรู้เทคนิคในอดีต มักเริ่มด้วยการดูตัวอย่างจากลวดลายเดิม และใช้วิธีการนับเส้นฝ้าย บริเวณด้านหลังของลายผ้าตามลักษณะของเส้นที่ขึ้นและลงในแต่ละสีแต่ละลาย โดยมีแม่ครูเป็นผู้สอนเทคนิคในการจก ผู้เรียนจะเรียนรู้ไปทีละลายจากง่ายไปหายาก บางคนอาจเรียนรู้ด้วยตนเองจากการแกะลายผ้า หรือบางคนอาจมีพื้นฐานมาจากคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นการเริ่มเรียนทอผ้ามักจะเริ่มตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ซึ่งยึดตามขนบประเพณีดั้งเดิมที่ว่า ผู้หญิงแม่แจ่มควรจะฝึกทอผ้าตั้งแต่อายุอย่างน้อย เพื่อให้เกิดความรักและความพยายามสืบสานงานทอในรุ่นเล็กๆไม่ให้เลือนหายไป
เพราะว่าคนในครอบครัวก็ตอจ้างนะเจ้า เราเป็นลูกแม่หญิงเปิ้นก็ต้องฝึกตอผ้านะเจ้า ถ้ามีลูกป้อจายก็ฝึกเยียะไร่เยียะสวนเจ้า ผ้าตีนจกนี่ก็เป็นงานแหมอย่าง จอยถ้ามีเวลาว่างก็มาตอได้เนาะเจ้า บางคนเอาละไว้ที่นี่กำหนึ่งไปเยียะไร่เยียะสวนเสร็จก็มาตอแหมนะเจ้า
น้องหมิวเริ่มเรียนการทอผ้าจากแม่ตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะแม่ของน้องหมิวเป็นช่างทอที่มีฝีมือยอดเยี่ยมในการจกตีนซิ่น จึงทำให้น้องหมิวมีฝีมือจกตีนซิ่นได้เร็วกว่าคนอื่นในห้องเรียน อีกทั้งการจกตีนซิ่นยังช่วยให้เด็กมีสมาธิในการทำงานมากยิ่งขึ้น และยิ่งกว่านั้นห้องเรียนทอผ้ายังทำให้เด็กๆทุกคนได้เรียนรู้ว่าผ้าซิ่นตีนจกและสิ่งของทุกอย่างที่มาจากการทอล้วนแต่เกี่ยวข้องกับประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อความผูกพันกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อันจะช่วยให้ลมหายใจของผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่ม จะยังคงมีชีวิตชีวาสืบทอดยืนยาวต่อไป ผ้าซิ่นตีนจกหนึ่งผืน คือหนึ่งชีวิตที่มีการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ดำรงอยู่เรื่อยมา จากรุ่นหนึ่งที่อยู่ในอดีตของการเริ่มต้น สู่รุ่นใหม่ที่สานต่อรอยทางแห่งความคิดให้ดำรงอยู่ในปัจจุบัน มาถึงรุ่นต่อไปที่จะเชื่อมต่อมิติแห่งอดีตสู่ปัจจุบันไปถึงอีกช่วงหนึ่งได้อย่างยั่งยืนและยาวนานในอนาคต เพราะการทอผ้าคือหน้าที่สำคัญของแม่หญิงล้านนาในอดีต ที่ผ้าทอพื้นเมืองมิได้เป็นเพียงเครื่องนุ่งห่มเพื่อปกปิดร่างกายเท่านั้น แต่สิ่งหนึ่งที่เหนือกว่านั้นเป็นศิลปะหัตถกรรม